หลายคนสอบถามผมเข้ามาทื่อน,นวุวัตรเปิดประเทศแล้วมีเงินก้อนหนึ่งจะนำเงินไปลงทุนอะไรดีถ้านำไปฝากเป็นบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปออกนบีย้ยมันน้อยมากแต่ว่าถ้านำไปลงทุนแบบอื่น 1. ความเสี่ยงสูง 2. คือโวถูกหลอกตอนนี้ถ้าว่หาข้อมูลนะครับถ้าจะลงทุนจริงๆแนะนำซื้อพันธบัตรครับความเสี่ยงน้อยผลตอบแทนดีแล้วก็ดอกเบีย้ยสูงฮนะ ตอนนี้ที่ให้แนะนำน่าจะเป็นของธนาคารกรุงไทยนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันนี้ธนาคารกรุงไทยเขาจะเปิดขายพันธบัตรอมรตรอมทรัพย so ์วอลเล็ตสบมครั้งที่5รุ่นออมไปด้วยกันเขามีด้วยกัน2รุ่นนะฮะร,รุ่นอายุ5ปีกับรุ่นอายุ10ปีนะครับที่บอกไป2รุ่นนี้น่าสนใจแล้วแต่คุณเลือกนะครับที่เขาบอกว่าความเสี่ยงน้อยแน่นอนฮะซื้อพันธบัตรค,ความเสี่ยงน้อยแน่นอนนะครับซื้อง่ายขายคล่องซื้อง่ายขายคล่องคืออะไร เขาซื้อขายผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังฮะคุณมีเป๋าตังมีแอปเป๋าตังอยู่ในมือถือคุณก็สามารถซื้อพันธบัตรนี้ได้โดยที่คุณไม่ต้องเดินทางไปธนาคารกรุงไทยไม่ต้องไปเบียดเสียดกับใครครับใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเห็นไหมฮะซื้อง่ายขายคล่องทีเดียวนะครับผลตอบแทนสูงดอก4%ฮะเห็นแล้วตาลุกวาวดอกสดอกสอร์เซยังไงบ้างมาดูรุ่นอายุหปีนะฮะ รุ่นอายุ5ปีพันธบัตรนี้นะครับเขาจ่ายปันผลหรือว่าจ่ายดอกเบีย้ยแบบเป็นขั้นบันไดครับปีที่5้าร้อยละ3าต่อปีเฉลี่ยแล้วเนี่ยร้อยละสองต่อปีมาดูพันธบัตรรุ่นอายุ10ปีนะครับอัตราดอกเบีย้ยแบบขั้นบันไดเหมือนกันนะครับปีที่10ร้อยละ4ต่อปีฮะเห็นไหมฮะแต่ถ้าเฉลี่ยรายปีเนี่ยถ้าเฉลี่ยแล้ว10ปีนะฮะก็จะอยู่ที่ร้อยละสาต่อปีฮะเห็นไหมครับ คุ้มมากทีเดียวนะฮะถึงบอกว่าเห็นดอกเบี้ยแล้วตาโตครับที่สําคัญคือเขาจ่ายปันผลทุกสามเดือนฮะจ่ายดอกเบี้ยทุกสามเดือนนั่นหมายความว่าปีหนึ่งปันผลสี่ครั้งนะครับปีหนึ่งปันผลสี่ครั้งซื้อง่ายขายคล่องเห็นไหมฮะซื้อง่ายขายคล่องผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตางังค์ดอกดีฮะที่สําคัญปันผลสามเดือนครั้ง คุณสามารถซื้อขายผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ไม่จำเป็นต้องไปธนาคารสะดวกสบายมากครับที่สำคัญก็คือว่าคุณมีเงินเพียงแค่100บาทคุณก็สามารถซื้อพันธบัตรนี้ได้เพราะอัตราขั้นต่ำในการซื้อพันธบัตรนี้นะครับ100บาทไม่เกิน10ล้านบาทครับฟังแล้ฟังแบบนี้แล้วน่าสนใจนะครับผมก็ว่าจะไปจองเหมือนกันก็ไปหาข้อมูลมานะฮะว่าจองวันไหน เขาจองวันที่15พฤศจิกายนนะครับถึง3ตธันวาคม2564ตั้งแต่เวลา8นาฬกานาทีเป็นต้นไปนะครับย้ำนะครับว่าคุณไม่ต้องเดินทางไปที่ธนาคารกรุงไทยซื้อง่ายขายคล่องผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตางังคนก็เลยถามผมต่อว่าแล้วเวลาเขาซื้อขายผ่านตางังแอปเป๋าตังทำยังไงอันดับแรกครับคุณต้องโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนผมเชื่อว่าทุกทุกคนโหลดแล้วนะฮะ มีแอปเป่าตังกันแล้วอไปโหลดแอปพลิเคชันเป่าตังมาก่อนนะครับแล้วก็ลงทะเบียน wallet สอบอมครับจากนั้นเติมเงินเข้า wallet สอบอมครับแล้วก็ซื้อพันธบัตรออมทรัพย์ได้เลยนะครับเห็นไหมครับวิธีการแค่นี้เองง่ายสะดวกสบายย้ำนะครับซื้อขายตั้งแต่15พฤศจิกายนถึง3ธันวาคม2564 8นาฬิกา30นาทีไม่ต้องไปธนาคารกรุงไทยซื้อขายง่ายๆครับ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัางเจอกันฮนะเพราะว่าผมก็ว่าจะไปซื้อกับเขาเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ